เรียนคณะกรรมการประเมิน พี เอ และขอต้อนรับทุกท่านด้วยความเคารพ ข้อตกลงในการพัฒนางานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา นางสาวรัชนันท์ใจใส ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ สอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สองทับหนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย จำนวนชั่วโมงสอน สิบสอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ สิบสี่ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา สี่ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้น สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่งองค์ประกอบที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ แปด ตัวชี้วัด ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง การสร้างและหรือการพัฒนาหลักสูตร ข้าพเจ้าได้พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ตามหลักสูตรแกนกลาง ให้ตรงกับศักยภาพของนักเรียนโรงเรียนเทศบาลเลิงนกทา และตามความถนัดของนักเรียน ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสอง การออกแบบการจัดการเรียนรู้ มีการออกแบบโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ออกแบบหน่วยการเรียนรู้ให้ตรงกับลักษณะของวิชา ให้นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และเรียนรู้อย่างเข้าใจตามศักยภาพของนักเรียนแต่ละคน ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสาม การจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการคิดค้นพัฒนานวัตกรรม โดยการ พี แอล ซี และคิดค้นให้ตรงกับหน่วยการเรียนรู้ ศึกษาจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ นำมาพัฒนานวัตกรรม ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสี่ การสร้างหรือพัฒนาสื่อนวัตกรรมในเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ มีการออกแบบคิดค้นผลิตสื่อ ร่วมกับนักเรียน และสื่ออิเล็กทรอนิกส์ สื่อชิ้นงาน ได้แก่ใบงาน สื่อวิดีทัศน์ PowerPoint เพื่อให้นักเรียนเรียนรู้อย่างมีความสุข และสนุกกับวิชาภาษาไทย ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดห้า วัดและประเมินผลการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการประเมินผลวัดผลจากสภาพจริง ตามทักษะรายวิชา การสังเกตและทดสอบ ตรวจงานจากใบงาน สมุดบันทึก และให้นักเรียนปฏิบัติตามทักษะการอ่าน การเขียน การฟัง การดู และการพูด ตามศักยภาพของผู้เรียนรายบุคคล ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหก ศึกษา วิเคราะห์ และสังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหา หรือพัฒนาการเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนมีทักษะตามศักยภาพของตัวเอง และครูทราบปัญหาของนักเรียนแต่ละบุคคล เพื่อนำไปแก้ปัญหา ส่งเสริมให้นักเรียน โดยการวิจัยในชั้นเรียน เสริมทักษะบางทักษะที่นักเรียนแต่ละบุคคล โดยการแยกรายบุคคลของนักเรียนนำมาแก้ปัญหา ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดเจ็ด จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน มีการจัดบรรยากาศในห้องเรียนให้สอดคล้องกับผู้เรียน เช่น ใช้กระบวนการกลุ่ม เพื่อนช่วยเพื่อน การใช้สื่อแบบฝึกอ่านหนองแกโมเดล บัตรคำของหนองแกโมเดล ซึ่งนักเรียนสามารถเรียนรู้สระพยัญชนะวรรณยุกต์และการันได้ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดแปด อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน ข้าพเจ้าอบรมบ่มนิสัยผู้เรียนให้เป็นคนที่มีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยการใช้กิจกรรมโฮมรูม การเยี่ยมบ้าน และการเรียนรู้จากข้อมูลรายบุคคล จากการสังเกต พูดคุย และจากเครือข่ายผู้ปกครอง และนำมาพัฒนาผู้เรียนต่อไป องค์ประกอบที่สอง ด้านการส่งเสริมและจัดการเรียนรู้ สี่ ตัวชี้วัด ตัวชี้วัดที่ สองจุดหนึ่ง การจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา ข้าพเจ้ามีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียน บันทึกการเจริญเติบโตของผู้เรียน น้ำหนักส่วนสูง บันทึกการมาเรียน เอาใจใส่ดูแลและพบปะพูดคุยกับนักเรียนทุกวัน ทั้งกิจกรรมโฮมรูม และกิจกรรมการเรียนการสอนวิชาภาษาไทย ตัวชี้วัดที่ สองจุดสอง ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีการใช้ข้อมูลสารสนเทศของนักเรียน สร้างเครือข่ายผู้ปกครอง จัดตั้งกลุ่มไลน์ ห้องผู้ปกครอง และมีการประชุมผู้ปกครองและติดต่อสอบถามข้อมูลนักเรียน กรณีไม่มาโรงเรียนในแต่ละวัน ร่วมกับผู้ปกครอง โดยการโทรศัพท์ ไลน์กลุ่ม และไลน์ส่วนตัวของผู้ปกครอง ตัวชี้วัดที่ สองจุดสาม ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ร่วมปฏิบัติงานวิชาการทั้งในหน้าที่หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย และครูผู้สอนรายวิชาภาษาไทย ตัวชี้วัดที่ สองจุดสี่ ประสานร่วมมือผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย หรือสถานประกอบการ ประสานร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และสถานประกอบการ เพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆของนักเรียน โดยการประชุมผู้ปกครอง โรงพยาบาล และเครือข่ายเยาวชนในการอบรม พัฒนาทักษะชีวิตของนักเรียนอย่างสม่ำเสมอ องค์ประกอบที่ สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ สาม ตัวชี้วัด สามจุดหนึ่ง การพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ข้าพเจ้าได้พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการศึกษาสมรรถนะวิชาชีพครู และความรอบรู้ในเนื้อหาวิชาและวิธีการสอน ตัวชี้วัดที่ สามจุดสอง มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อแก้ปัญหาและสร้างนวัตกรรมเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเป็นแบบอย่างที่ดี ตัวชี้วัดที่ สามจุดสาม นำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้นำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนรวมถึงพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ที่มีผลต่อคุณภาพผู้เรียนและเป็นแบบอย่างที่ดี ข้อตกลงในการพัฒนาที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน เชิงปริมาณ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวน เก้าสิบสาม คน จากประเด็นปัญหาพบว่านักเรียนอ่านเรื่องจับใจความไม่ได้ แล้วนำไปทำแบบฝึกหัด นักเรียนไม่สามารถตอบคำถามได้ตรงประเด็น และทำข้อสอบสรุปเนื้อหาไม่ได้ จึงทำให้แบบฝึกหัดทักษะ การอ่านจับใจความ และให้นักเรียนฝึกอ่านจับเวลา นักเรียนสามารถทำแบบฝึกทักษะได้ดีขึ้น โดยมีวิธีการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง ศึกษาหลักสูตรแกนกลางวิชาภาษาไทย และหลักสูตรภาษาไทยสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลเลิงนกทา สอง ศึกษาสภาพปัญหาการอ่าน สาม จัดทำแบบฝึกทักษะ สี่ จัดกิจกรรมตามแบบฝึกทักษะ ห้า สรุปผลการจัดกิจกรรม จากการจัดกิจกรรม นักเรียนร้อยละเจ็ดสิบของชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีทักษะการอ่านจับใจความได้ดีขึ้น สามารถตอบคำถามตามแบบฝึกหัดที่ครูเสริมได้ดียิ่งขึ้น นักเรียนสามารถเขียนเรื่องสรุปจากการอ่านจับใจความได้ดีขึ้น จบการนำเสนอผลการดำเนินงานตามข้อตกลงในการพัฒนา พี เอ ขอขอบพระคุณท่านกรรมการทุกท่านค่ะ